สวัสดีครับ ตะขาบอีกแล้ว อะไรอีก นี่เลย เข้าเรื่องกันเลย ผมทำคลิปไปแล้วนะ รองเท้ารุ่นเก่าตกรุ่น เพิ่งตกรุ่นหมาดๆกับรองเท้าออกใหม่นะ ที่เพิ่งออกใหม่หมาดๆอ่ะประเดิมด้วยนี่เลยละกัน Adidas ยี่ห้อที่ทุกคนทวินหากับแถบสามขีดนะ จริงๆผมอยากได้สีประมาณนี้เหมือนกันนะบอสตันเนี่ย คือนั่งเลือกอยู่นานเหมือนกัน เพราะว่าสีนี้เหมือนกับบอสตันแปดที่ผมมีอยู่นะ มันก็สวยดีคลาสสิกดี หวนนึกถึงวันเก่าๆ ส่วนสีนี้มันก็คือตัวตนของ Adidas นั่นเองนะ แล้วยิ่งเป็นสีบอสตันสิบสามเนี่ย พอเป็นสีที่เหมือน Pro สี่ ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่นี่สีที่เหมือน Pro สี่ก็คือสีนี้นะคล้ายๆ แต่จะมีแถบสีแดงแลบตรงนี้แลบตรงนี้หน่อยหนึ่งที่สำคัญคือบอสตันไม่เอาแถบลงมาข้างล่างนะเขาแยกให้เห็นชัดๆ ไม่ได้เหมือน Evo เอส แอล ก็จะประมาณหนึ่งอ่ะมาเข้าเรื่องกันสองคู่นี้คุณจะเลือกคู่ไหนอ่ะเลือกคู่ไหนดี ระหว่างของเก่าของใหม่ ของเก่ามันยั่วใจตรงไหน สวยนะเทียบกันแล้ว มันดูโอสคูลน้อยกว่า มันดูเหมือน Adios มากกว่า เห็นไหมครับ มันดูเหมือน Adios มากกว่าตัว สิบสาม นะ สิบสอง เหมือน Adios มากกว่า สิบสาม หนึ่งแล้วนะ สอง คือราคามันยั่วใจ นี่น่าจะเป็นประเด็นสำคัญ เพราะเห็นล่าสุดคือ สองพัน บาทถ้วนนะไม่ถ้วนไม่ถ้วน สองพัน บาทกับเศษหลักสิบอีกนิดหน่อยนะ เห็นเขาบอกว่ามีตาม outlet ของ Adidas อันนี้ผมไม่แน่ใจไม่ได้ไปดูเองนะครับ ก็ดูข่าวตามที่เพื่อนๆส่งมา สาม ที่คนชอบรุ่นนี้นอกจากความหล่อราคาแล้วที่คนมองก็คือหน้าเท้ามันกว้างมากและรองเท้ายาวนะรองเท้ามันยาวแบบเห็นนะนะเวลาใส่แล้วคือมันยาวกว่าประมาณ แต่ผมไม่ได้ลดครึ่งไซส์นะ ก็คือผมยังใส่ตรงไซส์อยู่บางท่านที่ใส่บวก หนึ่งจุดห้า ก็จะลดได้ แต่ถ้าใส่บวกหนึ่งแบบผมก็คือลดแล้วมันก็จะสั้นไปนิดนึงนะหน้ามันจะแบบมาชนกับ toe guard ขอบ toe guard ตรงเนี้ยนะถึงจะตัดเล็บสั้นแค่ไหนแต่ขอบมันจะมาชนเล็บมันจะมาชนขอบ toe guard ตรงนี้ แล้วก็เกิดปัญหาชีวิตนะผมก็เลยตัดปัญหาไม่ลดไซส์นะครับ แล้วก็หน้าหน้ามันกว้าง เวลาวิ่งนะเทียบกันเลย สิบสอง วิ่งแล้วหน้าส่าย หน้าเท้าส่ายต้องรัดเชือกแน่นๆ แล้วเชือกของ สิบสอง มันเป็นรูแบบนี้ซึ่งมันไล่ยากคือ ไล่แล้วต้องจับไว้ทีละข้อนึกออกไหมเพราะไม่งั้นมันจะไม่แน่น เพราะว่ามันดึงแล้วมันก็ไหลลงไป ดึงแล้วก็ไหลลงไปตามร่องนี้นะครับ ในขณะที่ สิบสาม กลับไปเป็นใช้แบบเดิมแล้ว ข้อเสียของอันนี้อีกอย่างหนึ่งคือของ สิบสอง คือเชือกมันบิดไม่สวยผมไม่ชอบนะก็ประมาณนี้ นอกนั้นที่บอกว่าล็อกส้นไม่มีเอ่อผมไม่เจอปัญหานะ แต่ว่าคือ เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ หนึ่งคือทรงส้น เห็นไหมว่ามันตัดค่อนข้างตรง นะครับ มันไม่ได้โค้งเข้ามาหนึ่งละสองก็ใช้วิธีล็อกส้นด้วยการใช้แถบนี้ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงแถบ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเขาใช้แถบตรงนี้ล็อกส้นแทนคือส้นเท้าเราต้องตรงส่วนที่ยื่นเนี่ยต้องยัดเข้าไปในบริเวณด้านล่างบริเวณนี้นะครับ การใส่รองเท้ารุ่นที่ล็อกส้นแบบนี้ต้องเอาส้นยัดเข้าไปในนี้นะถอยเท้านั่นก็คือถอยเท้าให้สุดคือถ้าให้ดีก็คือใส่รองเท้าแล้วเคาะเคาะเคาะเสร็จปุ๊บส้นเราจะ เข้ามาแนบกับส้นบริเวณ heel cup ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะไม่หลุดแต่ส่วนมากหลายทุกท่านแหละส่วนมากก็จะใส่ลงไปเฉยๆแล้วก็ไม่ได้เคาะเท้าอะไรเพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกว่า ส้นมันขยับขึ้นมาง่ายนะแต่ถ้าทำแบบที่ผมว่าล็อก runner loop เรียบร้อยรองเท้าจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นขอให้ลองให้เท้าเราไม่เดินหน้าไปไล่เชือกตรงนี้ให้ดีนะครับก็จะไม่มีปัญหา เอ่อความทนทาน การสัมผัสพื้น นะ สิบสองกระด้างกว่า กระด้างกว่าไม่ใช่ด้วยโฟมหรืออะไรทั้งสิ้นกระด้างกว่าด้วยยางนี่นี่ ยาง Continental เต็มผืนยาง Continental ข้อดีคือทน แต่ข้อ ไม่ดีคือมันสะท้านเท้ากว่ายางใหม่ Light Traction นะ Light Traction คือ อันเนี้ยมันใช้ Continental แค่สีเขียวๆนี่นะนอกนั้นนะคือยาง Light Traction หมดนะครับพอ Light Traction เนี่ยมันนุ่มกว่าการสัมผัสพื้นมันนุ่มละมุนเท้ากว่านิดนึงนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ คู่นี้ผมรู้สึกว่ามันนุ่มสบายเท้า มันละมุนเท้าในการวางเท้ามากกว่าสิบสองนะสำหรับสิบสาม เอ่อสิบสามผมชอบมากกว่าอย่างหนึ่งคือ ความโหลงเหลงของด้านหน้าที่หลายคนชอบมันหายไปแล้ว fitting มันกระชับแล้วหน้าเท้ากว้างพอดีนะแต่คนใส่ คนที่เท้ากว้าง อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเดี๋ยวเขาอาจจะออกรุ่น Y มาหรือว่าอาจจะต้องเพิ่มไซส์อันนั้นก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะแล้วก็รองเท้าสั้นลงมาแล้วมีความกระชับมากขึ้น ปรับมาให้ใส่รองเท้าง่ายขึ้นก็คือล็อกเท้าแบบธรรมดานะครับต่างกับแบบนี้ ก็คือล็อกง่ายขึ้นนะ เห็นเมืองนอกบอกว่ามีปัญหาเรื่องการอ้า ข้อเท้าอ้า อาจจะมีหินหล่นเข้าไปใส่ได้ ผมไม่เจอ เพราะว่าผมล็อก runner loop แล้วผมรัดรองเท้ากระชับ เพราะฉะนั้นการรัดกระชับปุ๊บนะ runner loop เนี่ยมันดึงขอบเห็นไหมครับ มันดึงขอบ ให้ตรงนี้มันแนบข้อเท้า เพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาแล้วมันจะล็อกเท้าดีกว่าด้วย รองเท้าติดเท้าดีกว่าด้วย นะ การเปลี่ยน เอ่อ เรียกว่าอะไร การเปลี่ยน เนี่ยไอเจ้าอัตราส่วนของ Lightstrike Pro นะก็มีผลกับชีวิตบ้างนะครับ เพราะว่า มัน เอา Lightstrike Pro ซึ่งนุ่มเนี่ยมาคลุมออกไว้ข้างนอกนะ แล้วการลงเท้ามันจะละมุนเท้าขึ้นกว่าเจ้า สิบสอง ซึ่ง มันลงมาไม่ถึงข้างล่าง คนที่ลงเท้าเอียงๆ ก็จะรู้สึกแข็งกระด้างทั้งจากยางและโฟมที่แข็งกว่านะโฟม Lightstrike ธรรมดาเนี่ยมันแข็งกว่าโฟม Lightstrike Pro เพราะฉะนั้นเวลาลงก็จะรู้สึก กระด้างกว่านะครับ การตอบสนองนะอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่ามีอยู่เจ้าเดียวที่เขาบอกว่า เอ่อ Lightstrike เอ้ยไม่ใช่ Energy Rod ของ Boston สิบสาม เป็น คาร์บอน infuse ในขณะที่ของ สิบสอง เป็นไนลอนนะ แต่ผมเคาะแล้วผมฟังเสียงแล้วมันก็เหมือนกันนะ อ่ะอ่ะลองฟังเสียงใกล้ๆใหม่ อันนี้อาจจะป้องๆกว่าหน่อยหนึ่งไม่แน่ใจจริงๆนะครับ มีปีกทั้งคู่นะ แต่ปีกอยู่คนละที่ปีกของ สิบสอง อยู่ตรงกลางเท้า นะรองรับกลางเท้า ส่วนอันนี้เถิบมาด้านส้นหน่อยหนึ่งนะ ความมั่นคงผมให้พอๆกันนะครับสองคู่นี้แทบไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่า รู้สึกว่า สิบสาม ที่ผ่าตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรนะ มันคือโฟมมันแข็งกว่า ต้องเข้าใจว่าโฟมตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยมันแข็งกว่า พวกรุ่นแบบนี้นะ ผ่าแล้วมันเลยรู้สึกโยกเยกในขณะที่เจ้าเนี้ยไม่รู้สึกโยกเยกนะ ลงแม้ว่าส้นเท้าจะแคบลงแล้วก็ฐานไม่ป้านออกนะไม่กางออกแบบนี้แล้วเท่าไหร่นะถ้าลองสังเกตดู ประมาณนี้นะครับก็ แล้วแต่ชอบอะไรนะ จริงๆแล้วแต่คือเออเมื่อกี้พูดถึง Energy Rod ใช่ไหม Energy Rod ของ สิบสองอ่ะ มันตอบสนอง การกดน้อยกว่านะเป็นรองเท้าที่เวลาผมวิ่งแล้วผมจะก้มลงไปมองทุกทีว่า กรุณาออกแรงให้หน่อยได้ไหม สำหรับ สิบสอง ในขณะที่ สิบสาม ยิ่งกด ยิ่งส่งนะในอันนี้เป็น feel ของผมโดยเฉพาะนะ คนอื่นจะรู้สึกยังไงผมไม่รู้คือ คือด้วยยางของมันมันรั้งนะครับ มันก็ทำให้ยิ่งไม่รู้สึกถึงความดีดเด้งมากเข้าไปใหญ่เลยในขณะที่ เนี่ย สิบสาม มันรั้งน้อยกว่านะครับ แต่มันดีดกว่านะ มันแข็งกว่า หน้ามันคือเวลากระทืบจริงๆอ่ะ หน้าของ สิบสามอ่ะแข็งกว่า สิบสอง ซึ่งแบบมันพอเหยียบลงไปแล้วมันรู้สึกตาย ว่างั้นเถอะมันตายมันมันไม่เด้งขึ้น มันไม่ดีดขึ้นประมาณนี้นะ มันไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่เร่งแล้วมันไม่ติดเท้าในขณะที่ สิบสามอ่ะคล่องแคล่ว ติดเท้าว่องไวกว่า ต่อไปก็เป็นน้ำหนัก ไม่ต้องถามเลยน้ำหนักเท่ากันไซส์ สิบเอ็ด อันนี้ไซส์ สิบเอ็ด หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส เท่ากันนะ ก็ สองร้อยแปดสิบ กรัม สองร้อยแปดสิบ กรัมเท่ากัน ถ้าคุณนึกไม่ออกว่ามันคือรองเท้าอะไรมันคือ Nova Blast นะครับ Nova Blast สี่ Nova Blast ห้า ก็หนักเท่า สอง คู่นี้เช่นกันนะ สองร้อยแปดสิบ กรัม ไม่ได้เป็นรองเท้าที่เบาสุดๆ แล้วก็ไม่ได้หนักสุดๆ มากมาย คือต้องเข้าใจว่านี่รองเท้าคู่ใหญ่อัตราส่วนการขึ้นน้ำหนักเนี่ย มันเยอะนะครับสำหรับรองเท้าคู่ใหญ่ ๆ แบบนี้ ก็เป็นความเสียเปรียบเหมือนกันนะ คนที่ใส่รองเท้าผมอิจฉาคนใส่รองเท้าคู่เล็ก ๆ มากเลยเพราะมันเบาเบากว่ากันเยอะซะด้วยนะเออมีอะไรอีก การระบายอากาศพอกันนะ เพราะว่าผ้าเรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ได้แตกต่างกัน เออก็น่าจะหมดนะสำหรับคู่นี้นะว่า สิบสอง กับ สิบสาม เนี่ยมีอะไรต่างกัน น่าซื้อคู่ไหน ถ้าเป็นคนวิ่งเรื่อยๆ สบายๆ เน้นสวยงามนะครับ ก็ แล้วก็ชอบความหล่อนะ แล้วก็ไม่ได้คิดจะเร่งอะไรนักหนา สิบสอง มันไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่ามันขาดความเป็นรองเท้า ขาดบุคลิกแบบเดิมอ่ะคือจริงๆบอสตันเป็นรองเท้าวิ่ง tempo นะฮะวิ่งสำหรับวิ่งหนักๆ ยาวๆนะครับ แล้วก็วิ่งระยะไกลอะไรแบบนี้ซ้อม speed work ได้ มันขาดไปนิดนึงคือมันต้องใช้แรงตัวเองเยอะ อันนี้คือ เป็นความนิสัยเสียที่ติดมาจากรองเท้าคาร์บอนนั่นเองนะ ก็คือมีความคาดหวังว่ามันจะให้แรงดีกว่านี้ แต่มันให้แรงน้อยไปนิดนึง แต่พอมาเป็น สิบสามอ่ะมันให้ความพอใจมากนะ คือมันเร่งได้เหมาะกับระดับรองเท้าและวิ่งมันดีปั้งปั้งสนุกนะครับ ท่านที่ติดความนุ่มความเด้งนะอาจจะไม่ชอบรองเท้าสไตล์นี้นิดนึง เพราะว่ามันออกนุ่มหนึบแน่นนะ มันจะไม่เหมือนกับ Evo เอส แอล ซึ่งแบบเหยียบปุ๊บมันเด้งมันนุ่ม มันยุบ แล้วมันก็เด้งออกไปเลย เพราะว่าโฟมมันเป็น Lightstrike Pro ทั้งก้อน เพราะฉะนั้นเวลาความเด้งมันเด้งกว่า แต่ความมั่นคงอ่ะ Evo เอส แอล ไม่มีทางสู้เจ้านี่ได้เลยนะ ลองดูนะครับ ลองวิ่งสัก สิบห้า กิโลขึ้นนะ แล้วจะรู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ ความความสบายในการวิ่งในการเหยียบอาจจะสู้ เอส แอล ไม่ได้นะครับ แต่ความสบายน่องความสบายข้อเท้า รองเท้าที่มั่นคงกว่าจะสบายกว่าเสมอนะ น่าจะจบนะครับ ก็ลองเลือกกันดูสำหรับรองเท้า สอง คู่นี้นะ มันเป็นอะไรที่น่าพอใจทั้งคู่แหละ แต่ว่า สิบสาม น่าพอใจกว่าเยอะ สิบสอง หล่อกว่า แค่นั้นเองนะ ก็ลองเลือกกันดู สองพัน บาทกับ สี่พัน ปลายๆนะ น่าจะหาได้นะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย เท่ากับ Evo เอส แอล นั่นเองสำหรับ Boston สิบสาม ไม่มีอันไหนละ น่าจะหมดแล้วจริงๆสำหรับคู่นี้นะ ไม่มีอะไรที่จะเทียบแล้วอ้อการ transition นะ การถ่ายแรง Boston สิบสอง เนี่ย มันให้ความรู้สึกแบน แล้วมันเต็มพื้นมันเต็มกว่านะ การถ่ายแรงมันจะแบบเหมือนมันดูดพื้นนะอารมณ์มันประมาณดูดพื้น พอถ่ายมาแล้วแบบดูดวึบแล้วมันจะกว่ามันจะไปถึงข้างหน้าได้ มันขาดไปนิดนึงนะ เชิดน้อยกว่านะครับ มันเชิดหลังจากตรงแหลมๆ ในขณะที่เนี่ยพอเป็น สิบสามอะความเชิดมันเริ่มจากตรงนี้ มันต่างกันนิดนึง เพราะฉะนั้นความ transition ความไหล ความกลิ้งของ สิบสาม ก็เลยเยอะกว่า รวมกับ Energy Rod ที่ผมบอกว่าผมรู้สึกว่ามันแข็งกว่า มันก็เลยทำให้รองเท้ากลิ้งไหลกว่า แล้วก็ดีดกว่านั่นเองนะ โอเค จบสำหรับ Boston สิบสอง สิบสาม ลองไปเลือกกันดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจกันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะของมนุษย์ตะขาบ มีอะไรคอมเมนต์กันได้นะ คุยกันได้สนุกสนุกใน YouTube สวัสดีครับ